ค่ะวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะพามาปลูกบอนสีสวยๆกันนะคะ มาติดตามชมกันเลยนะคะ วันนี้นะปลูกบอนสีกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาทำคลิปปลูกบอนสีกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูนะ อันนี้เป็นที่เราปลูกไว้นะ ตัวนี้คือ นารีบุรพานะคะ นารีบุรพาเป็นบอนที่สวยนะคะ เป็นบอนเขียวป้ายชมพูนะคะ เป็นบอนเก่าด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกระบะดินของเรานะคะ ตัวนี้คือกระบะดินของเรานะ อันนี้คือกิ่งไม้ที่เราเก็บออกนะคะ เนื่องจากว่า ใบก้ามปูของเรานะคะ เป็นใบก้ามปูหมักโดยธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของหน้าดินด้วยนะ ก็จะมีก้านมีกิ่งไม้นะคะ มีเศษเปลือกไม้นะ เราก็จะเก็บออกนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะมา กรอกใส่กระถางสีนะคะ แล้วก็วางไว้ในถาดแบบนี้ ถาดหนึ่งจะใส่ได้ทั้งหมด 14 กระถางนะคะ เราก็จะเตรียมไว้แบบนี้เลยค่ะ 1 ตู้ก็ 1 ตู้ของส่วนเราก็จะใส่ได้ทั้งหมด 180 กระถางนะคะ ก็จะต้องกรอกดินสักประมาณ 13 ถาดนะ แต่ทั้งนี้ เนื่องจากว่าบอนของเราเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เราก็ยกมาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ อันนี้แค่ กระปุกเล็กนะคะ กระปุกเล็กแบบนี้คือแบบ ตอนนั้นกระปุกเราหมดนะ แล้ววันนั้นเราผ่าเยอะหลายต้นนะ แล้วต้นละนิดต้นละหน่อยเราก็จะใส่ เป็นกระปุกเล็กแบบนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะ ใส่เป็นกระปุกเล็กแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อนะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะใช้พีทมอสในการเพาะนะคะ ดินพีทมอสก็คุณสมบัติก็คือล่อรากดีนะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาเราถอนขึ้นนะคะ รากเขายาวมาก มันก็จะอาจจะรากขาดด้วยนะ แต่ หลังๆมาเราจะใช้เป็นหินภูเขาไฟเม็ดเล็กนะคะ ในการเพาะเวลาเราดึงต้นอ่อนขึ้นมานะคะ รากเขาจะไม่ขาดเลยนะ นี่ก็คือต้นอ่อนของเรานะคะ แต่ถึงรากจะขาดบ้างนะคะ แต่ว่า บอนสีเขาสามารถเจริญเติบโตต่อได้นะคะ แต่ว่าอาจจะชะงักนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนนะคะ อันนี้เป็นชุดเดิมนะคะ ก็จะใช้พีทมอส อันไหนปลูกหมดแล้วเราก็จะทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้กระปุกแบบ เล็กแล้วก็เป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะคะ ถ้ากระปุกแบบนี้เราก็จะล้างไว้นะคะ กระปุกแบบนี้ พลาสติกแบบนี้นะคะ ล้างไว้ใช้ต่ออีกได้ค่ะ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะสำหรับการทำไม้ผ่าเนาะ นี่ค่ะ ป้ายเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ปากกากันน้ำนะคะ ตัวนี้ก็สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราไม่ติดชื่อไว้นะ บอนสีนะคะ เวลาผ่าก็จะมีต้นแผงนะ ต้องบอกเลยว่า มันแผงได้เรื่อยๆนะ อาจจะแผงรูปใบหรือแผงสีแผงเม็ดนะคะ บางตัวอาจจะแผงทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ เราต้องปักชื่อนะคะ เพราะว่าเวลาเราได้ไม้แผงน่ะ เราจะได้รู้นะคะว่ามันแผงมาจากอะไรเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีหน่อเล็กหน่อใหญ่ปนกันไปนะคะ เลือกยังไงก็คือเลือกที่เราคิดว่าแข็งแรง เลือกที่เขามีรากออกมานะคะ งอกเป็นถั่วงอกแบบนี้นะคะ บางต้นไม่มีรากอย่าเพิ่งปลูกนะคะ ต้องให้เขามีรากก่อนนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เราก็จะให้ดูเลยนะว่าดินเราไม่ได้มีอะไรเลย ก็คือเป็นดิน1ส่วนใบก้ามปูหมัก2ส่วนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราใช้มีกิ่งไม้ท่อนไม้เปลือกหอยแล้วก็เก็บออกเก็บทิ้งนะคะ แล้วดินตัวนี้นะ มันจะไม่มีความแน่นดูนะคะ เวลาปลูกนะคะ เราก็ นี่เดี๋ยวเราจะปลูกให้ดูกันเลยเนาะ ตัวนี้ นี่นะคะ ใบไผ่นะ ตัวนี้เป็นใบไผ่ เป็นลูกไม้ ถ้าลูกไม้ต้นไหนสวยๆเราก็จะผ่าทำจำนวนนะคะ อันนี้นะ อันนี้ใบไผ่นะคะ หลายสีด้วยนะ ต้นนี้สวยนะ แล้วก็จะจิ้มลงไปในดินแบบนี้นะคะ ทำให้เขาเป็นรูอย่างนี้นะ แล้วเราก็จะดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เลือกที่มีรากติดแบบนี้นะคะ แล้วก็วางเขาลงไปนะคะ ถ้าเขายังไม่ลึกพอนะ เราก็สามารถเอามือนะคะ เอานิ้ว นำเขาลงไปอีกนะคะ แต่ไม่ใช่ไปกดที่ต้นบอนนะ กดที่ดินนะคะ แล้วก็ เอาต้นบอนของเราน่ะใส่เข้าไปนะคะ แบบนี้นะ เป็นรูอย่างนี้นะ ดินที่เราปลูกจะเป็นดินแห้งนะคะ ดินแห้งจะปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ดินแห้งคือการเรา ตากทำการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะ ก็จะดี นี่นะคะ บางหน่อนะคะ เหมือนจะปลูกได้แต่รากไม่เยอะ แบบนี้เราก็ยังไม่ปลูกนะคะ บางหน่อเหมือนยังไม่ยาวมากแต่รากเยอะรากแน่นนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็คือปลูกได้นะคะ แล้วก็จะเอาดิน ปลูกเขานิดหน่อยนะคะ ให้เขาอยู่ตรงกลางกระถางมากที่สุดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ ตัวกระปุกนี้นะคะ ยังปลูกไม่หมดเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ถ้าไหนดินแห้งเกินไป หมายถึงว่าดินในกระปุกนะ วัสดุปลูกของเรามันแห้งเกินไป แล้วก็สามารถพรมน้ำได้นะคะ เอาแค่พอชื้นค่ะ แล้วก็ เขียนชื่อนะคะ เป็นชื่อที่เรา เขียนไว้ตอนที่เพาะเนาะ เมื่อกี้ก็จะเป็นใบไผ่นะคะ ใบไผ่เจ็ดสี เนื่องจากว่าเขามีหลายสีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเขียนชื่อกันนะ บางคนอาจจะตั้งเป็นรหัสลูกไม้นะคะ แล้วก็จะเขียนเอาที่เราจำได้เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นไม้มีชื่อก็เขียนชื่อของเขาเลยนะคะ แล้วก็จะปักลงไปที่ขอบกระถางนะคะ ปักลงไปลึกๆเลยนะ จะได้ไม่หล่นหายนะคะ แบบนี้นะคะ เราเลือกปลูกเวลาแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดู ก็คือพระอาทิตย์ตกดินแล้วช่วงเย็นแบบนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าช่วงเย็นแบบนี้นะ เลือกวันไหนที่ไม่มีลมนะคะ แล้วก็ถึงจะร้อนแค่ไหนก็ห้ามเปิดพัดลมนะ เพราะว่าเราปลูกบอนสีนะคะ บอนสีที่เพิ่งออกจากกระปุกจะอ่อนแอนะ ตัวนี้เราห้ามเปิดพัดลมอดทนแป๊บเดียวค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เย็นแล้วไม่มีแดดก็คือไม่ร้อนแล้วนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ นะคะ พอปลูกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ปักชื่อเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะเอาวางไว้ เดี๋ยว จะให้ แฟนนะคะ ช่วยเอาไปเก็บให้ นั่นก็คือเราเคลียร์ตู้ไว้แล้วนะคะ ล้างตู้ไว้เรียบร้อยแล้ว เติมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนปริมาณน้ำก็คือ เอาที่ว่าเราวางกระถางสีลงไปให้น้ำอยู่ระดับครึ่งกระถางนะคะ นั่นคือปริมาณที่เหมาะสมในการปลูกบอนสีใหม่ๆเลยนะ อาจจะครึ่งกระถางหรือเลยครึ่งกระถางขึ้นมาหน่อยนั่นก็คือได้เลยค่ะ แต่ห้ามต่ำกว่าครึ่งกระถางนะคะ เพราะว่า ตอนเราปลูกเนาะ เราใช้ดินแห้งปลูก แล้ว เราอาศัยว่าในตู้ของเรานะคะ มีน้ำอยู่เนาะ เราก็ไปวางได้เลย บางคนนะคะต้องแช่น้ำก่อนในถาดก่อนที่จะไปวาง แต่ว่ามันจะหลายขั้นตอนเกินไปนะ อันนี้วิธีนี้เราทำมา ตั้งแต่เริ่มเล่นบอนสีเลยนะคะ เราจะไม่แช่น้ำก่อนนะ เพราะว่ามันเสียเวลาแล้วก็ บอนนะคะ ยิ่งปลูกเร็วแล้วก็ยิ่งเอาเข้าตู้เร็ว เขาจะยิ่งติดได้ง่ายกว่าที่เราจะมาวางแช่น้ำไว้ข้างนอก เพราะว่ามันจะโดนลมโดนอากาศข้างนอกนะคะ เพราะว่าบอนยังอ่อนแออยู่นะคะ เราต้องรีบเอาเข้าตู้ จะทำให้การเจริญเติบโตของเขาต่อเนื่องดีมากกว่านะคะ เหตุผลนี้บอนสีของสวนของเรานะคะ ถึงขยายแล้วก็ทำพันธุ์ได้เร็วมากๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าหลายๆสวนนะมารับบอนสีจากสวนเราไปขายต่อนะคะ เพราะว่าที่สวนของเรานะคะ เราทำบอนสีไว้จำนวนเยอะมากๆ แล้วก็หลายสายพันธุ์มากๆเลยนะ ตัวนี้เรื่องจริงเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมสวนหรือว่าอยากจะมาดูบอนสีที่สวนนะคะ ก็เชิญได้เลยนะ เข้า แผนที่นะคะ Google Map นะ แล้วก็ ค้นหาที่บ้านสวน ศศิภานะคะ ก็จะสามารถมาถึงที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเราปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ใน Google Map นะคะ ก็สามารถค้นหาเราได้เลยนะ เพราะว่า เรานะคะ เรียกได้ว่าหลายๆสวนมารับบอนสีไซส์กระถาง4จากสวนเราเลยนะ เพราะว่าเรามีปริมาณที่เยอะแล้วก็ทำได้เยอะทำได้ไวแล้วก็หลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ เราไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะคะ เรามีแม่พันธุ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สายพันธุ์ใหม่ที่เรายังไม่มีแล้วก็พยายามอัพแล้วก็ ทำจำนวน ไปเรื่อยๆนะคะ คือเราไม่ได้ทำแต่ตัวเดิมๆนะ ก็คือเพิ่มเรื่อยๆค่ะ ต้นเล็กต้นใหญ่ตอนนี้ก็มีเยอะเลยนะคะ ใครสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมที่สวนเราก็เชิญได้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขยายสวนนะคะ นี่ตัวนี้กว้างมากเลยนะ ถ่ายให้ดูอาจจะ ไม่ค่อยเห็นกว้างเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าตัวนี้เราทำรอบบ้านเลยนะคะ ก็คือ100ตู้แน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้ข้างหลังบ้านที่เรามีจำนวนแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 ตู้นะคะ ส่วนตัวนี้เราจะขยับขยายให้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะคะ ยังไงก็ฝากติดตามสวนของเราไว้ด้วยนะ วันนี้เราปลูกบอนสี เราปลูกทีละแบบนี้เลยนะ ก็คือไม่ต่ำกว่า 200 กระถางนะคะ อย่างวันนี้นะ 200 กว่ากระถางแน่นอนนะคะ 18 ถาดนะคะวันนี้นะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องบ้านสวน ศศิภาบอนสีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ วันนี้เราพาปลูกบอน คลิปก่อนเราพาผ่าหัวบอน คลิปก่อนนู้นเราพาแยกหน่อ คลิปต่อไปเราจะพาไปชมสวนหรือว่า จะเป็นคลิปอวดไม้ตัวไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดจ้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ